คือคะแนนเจ้าเหมือนกันเลย สถานศึกษาทำได้1ข้อก็ได้1คะแนน2ข้อได้2คะแนน3ข้อได้3คะแนน4ข้อได้4คะแนน5ข้อได้5คะแนนเหมือนกันเดี้ยเลยนะเจ้าอันนี้นะ เอามาเทียบเหมือนกัน อันนี้ผ่านก็เจ้า ผ่านเนาะ ประเด็นต่อไปเจ้าประเด็นการพิจารณาที่ 2.5 การจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องที่มีคุณภาพอันนี้มีค่าน้ำหนัก4คะแนนนะเจ้า พิจารณาจากการที่สถานศึกษาสามารถบริหารจัดการและจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาต่อเนื่องเพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องให้แก่ผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถโดยมุ่งให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะหรือคุณลักษณะที่เป็นไปตามจุดมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์ของหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่ส่งผลให้ผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องนะเจ้า ไปดูเกณฑ์ เปิ่นมีอันเดียวมีข้อเดียว เปิ่นบอกว่า ร้อยละของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องมีความพึงพอใจต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องอยู่ในระดับดีขึ้นไป อันนี้เราต้องใจอย่างเจ้า เปิ่นค่ะเปิ่นเกณฑ์เปิ่นอู้ถึงร้อยละของความพึงพอใจเราต้องใจอย่าง แบบสอบถามความพึงพอใจ อันนี้นะเจ้า แบบสอบถามความพึงพอใจอยู่ในท้ายเล่มเอาไปดูได้เลยแบบฟอร์มของเปิ่นนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนนะคะ มี5คะแนน นะคะ1คะแนนคือผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง น้อยกว่าร้อยละ21มีความพึงพอใจต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องอยู่ในระดับดีขึ้นไป2คะแนนนะคะ ผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง ร้อยละ21ถึง40มีความพึงพอใจต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ การศึกษาต่อเนื่องอยู่ในระดับดีขึ้นไป3คะแนนผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องร้อยละ41ถึง60มีความพึงพอใจต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องอยู่ในระดับดีขึ้นไป4คะแนน ผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องร้อยละ61ถึง80มีความพึงพอใจต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องอยู่ในระดับดีขึ้นไป5คะแนนผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องร้อยละ81ถึง100มีความพึงพอใจต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องอยู่ในระดับดีขึ้นไป อันนี้เราจะต้องเอาแบบประเมินความพึงพอใจ แจกให้กับผู้เรียนที่มาร่วมกิจกรรมของเราทุกกิจกรรม แล้วเอามาคิดคะแนน ว่า เปิ้นมีความพึงพอใจในกิจกรรมของเราแต่ใด ซึ่งเอามารวมกันหมดเลยเจ้าทุกกิจกรรมเลยที่เราได้ทำเสร็จแล้วเราก็มาคิดค่าร้อยละ และเราก็จะได้เห็นคะแนนออกมาคะแนนที่1 2 3 4 5สมมุติ